สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะครับหลังจากที่นะครับหลายท่านได้ดูสูตรก่อนหน้านี้กันไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตรแต่ละสูตรนะงวดที่แล้วนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับที่ผมให้ไปที่ 7484นะ62 52เนาะเน้นไป4ชุดนะฮะก็มาในที่ใน8 48ก็ยินดีด้วยนะครับนอกเสียดายเนาะเนี่ยเนาะ2ก็1 2ก็มีตั้ง2สูตรนะไม่ได้จับให้ไปนะครับเนาะอ่ะสูตรหวยนะครับมีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมานี่ยังไงก็ไม่เข้าใจสูตรแน่นอนนะครับเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะฮะเพื่อประโยชน์ของตัวนั่นเองนะครับเนาะอ่ะมาดูในล่าสุดนะครับเนาะในแต่ละสูตรนี่ครับว่าได้ในสูตรไหนกันบ้างนะครับในงวดของวันที่27งวดที่แล้วล่าสุดเป็นวันที่30นะครับงวดสิ้นเดือนนะงวดสุดท้ายของเดือนกันยานะครับเนาะอ่ะมาดูตั้งแต่ในที่ในสูตร2ตัวกันเลยนะครับเนาะสูตร2ตัวนะเอา8ชุดกันก่อนนะครับเอาสูตร25เนาะ สูตรนี้ในงวดที่แล้วนะครับสูตร25เนาะเข้าไป1221นะครับล่าสุดก็ได้ไปในชุดนี้นะฮะเด่น8แล้วก็ในเด่น9นะครับสูตรนี้นะฮะก็ชนกันเนาะกับในสูตร26นะสูตร25นะครับในงวดนี้ก็จะเป็นในที่ใน8 8 6 8 7 8 1แล้วก็88นะฮะแล้วก็9เนาะ9 6 9 7 9 1แล้วก็98นะครับอ่ะนี่เลยนะครับ ต่อไปนะฮะอันนี้เป็นสูตร25เนาะ เอาไปดูเป็นเพียงแนวทางเด้อนะครับเนาะ ขอให้เข้าอีกแล้วกัน25 26ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตร26เนาะในงวดที่แล้วสูตร25กับ26นี้ก็ชนกันในที่ใน1221นะครับล่าสุดชนกันไหมนะครับในล่าสุด นะครับก็ได้เด่น2กับ8เนาะเนี่ยแล้วก็8 0 9 8 7นะครับเนาะนะครับสลับในสูตรนี้นะครับสูตร26ก็จะเป็นในที่ใน20 2 9 2 8เนาะแล้วก็2 7นะครับส่วน8นี่ก็จะเป็นที่ใน80เนาะ89นะครับ87 88นะครับขออภัยแล้วก็87นะครับ ก็ถ้าดูแล้วนะครับทั้ง2สูตรนี้นะฮะชนกันไหมนะครับงวดที่แล้วชนกันมาเด้อนะฮะล่าสุดก็ถ้ามันมาอีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน89เนาะ89หรือ88นะครับแล้วก็87เนาะ3คู่นี้นะครับก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับต่อไปก็จะเป็นในสูตร6ชุดนะฮะ สูตร6ชุดนี่ลง งวดแรกเข้านะครับน้องงวดที่2งวดที่2ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับเนาะ ให้ไป0มีเด่น1อยู่เนาะนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงนะแล้วก็ในงวดล่าสุด นี่เลยนะฮะ5กับ6ในชุดเด่น2ตัวนะฮะแล้วก็7 8 9นะ7 8 9เหมือนเดิมเลยนะครับในหลักหน่วย จับคู่ในสูตร6ชุดนะครับ ก็จะได้นะฮะในที่ใน6 7 6 8 6 9นะครับ5 7 5 8แล้วก็5 9นะครับเนาะนี่เลยนะฮะ ส่วนในสูตร3ตัวงวดนี้ไม่ทำนะฮะไม่ได้ทำให้นะครับเนาะ เพราะว่าสูตร3ตัวมันไม่ค่อยเข้านะครับ ก็ เก็บไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมันเข้าเดี๋ยวมาลงให้อีกนะครับ ต่อไปเป็นหวยวันจันทร์นะครับ สูตรหวยวันจันทร์สูตรที่1นะครับ งวดที่แล้วนี่ก็2703เนาะ27เข้าแค่เด่น2เด่น3เนาะ ในตรงนี้นะครับเนี่ยหวยวันจันทร์สูตรเนี้ยสูตรที่1เนี้ย ในตำแหน่งตรงเนี้ย3ตัวจะติดมาตัวหนึ่งนะครับเนาะเนี่ย1 2 3ตัว1 2 3ตัวล่าสุดก็ต้องเป็น1 2 3นะครับนี่แหละ สูตรที่1นะฮะหรือจะเน้น1 2 3ก็ได้เนาะในงวดนี้จับคู่นะครับในสูตร จันทร์1นะครับก็จะเป็นในที่ใน91 92 93 94 95 01 02 03 04นะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ใน05นะครับ และนี่ก็จะเป็นนะครับในสูตรหวยวันจันทร์1นะครับ จันทร์1นะครับก็ จันทร์ที่1นี่ชนไหม แต่ก็มี9เนาะนะครับมี9กับในสูตรนี้นะ นี้ด้วยเนาะ92ชนกันนี้มี91ชนกันนะครับ ชนกันจะมาไหมนะฮะต่อไปในสูตรหวยวันจันทร์ที่3นะครับสูตรนี้ลงมางวด2งวดเนาะนะครับ งวดล่าสุดนะครับก็ได้ในชุดนี้นะครับสูตรหวยวันจันทร์ที่3สูตรที่3สูตรนี้นะฮะ ก็8ชุดเนาะก็จะเป็นในที่ใน22 21 20แล้วก็29นะครับ32 31 30เนาะแล้วก็39นะครับ นี่เลยนะฮะก็ครบนะครับทุกสูตรแล้วเนาะซึ่งในสูตรหวยในวันจันทร์นะครับสูตรหวยวันจันทร์สูตรเนี้ยนะครับ ก็ วันที่22เนี่ย ก็ถือว่าเข้ามา1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10วันจันทร์ติดๆแล้วนะครับ ก็คือเลขเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับ2ตัวมา1ตัวยังไงก็คือเอาวันที่ออกนะฮะนี่ อย่างเช่นวันที่22จันทร์ที่22ออกวันนี้นะครับก็จะเอานะครับวันที่22เอา2นี่แหละหลักหน่วยนี่แหละไปบวกกับหลักแสนนะครับก็คือ2บวกกับ2ก็จะได้4เพิ่มแต้มไปเป็น5เนี่ย4กับ5มาไหม เนี่ยก็มี4ถัดมาก็เหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ยวันที่29ไปบวกกับหลักแสน9บวกกันกับ0ได้9เพิ่มแต้มไปเป็น0 9กับ0มี0อันนี้เหมือนกันนะครับวันที่5เนาะเดือน8 5บวกกับ0ใน5เพิ่มแต้มไปเป็น6 5กับ6นี่มา5อันนี้เหมือนกันนะครับ12 2บวกกันกับ6ก็จะเป็น8นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น9 8กับ9นี่มาทั้ง8ทั้ง9เลย นี่เหมือนกันนะครับ9บวกกันกับ9เป็น18เพิ่มแต้มไปเป็น9 8กับ9นะครับ นั่นแหละนะครับ ก็แสดงว่านะครับในที่ ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ เนี่ยเอาตั้งแต่วันนี้ก็ได้เนี่ย5บวกกันกับ2เป็น7เป็น8นี่เดือน7เดือน8นี่ก็มา7แสดงว่าล่าสุด0บวกกันกับ4ก็ได้4กับ5เดือน4เดือน5เมื่อกี้รวมสูตร4กับ5นะครับอันไหนมี4อันไหนมี5นะครับถ้า4ก็นี่เลยนะครับ4ชุดนี้นะครับ5อาจจะเป็น5ตรงนี้ก็ได้นะครับ เนาะ ถ้ามองแล้วมันเยอะไปนะครับถ้าถามผมชอบเลขไหนนะครับนะครับก็มันเลขดังหวยไทยมันอาจจะมาออกหวยลาว5995จับไปเลยนะครับ5950 9404นะครับ4คู่นะครับเนาะ ก็ตามนี้เลยเนี่ย4คู่ ก็ขอให้โชคดีนะครับเหมือนในงวดที่แล้วแล้วกันนะครับงวดที่แล้วที่เข้าไปก็หลายๆท่านถามมาในสูตรนี้นะครับที่งวดที่แล้วเน้น2กับ4นะครับมันก็มีเป็นบางงวดนะครับถ้ามันบางงวดเนี่ยมันคาดเดาง่ายๆเหมือนในงวดที่แล้วเนี่ยเนาะเนี่ย นะครับก็เดี๋ยวในสูตรเนี้ยนะครับงวดที่เราออกไปที่ใน4 4 2 4 2 4 8 2 1เนาะเดี๋ยวถ้าเลขออก96เนี่ย เดี๋ยวมาใช้ในสูตรนี้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเอาหลักเนี้ย2กับ4มาทั้ง4ทั้ง2เลยนะหลายๆท่านก็ถูกกับในตรงเนี้ยนะครับยิ่งผมไปจับให้นะครับกับในสูตรในงวดที่แล้วเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะสูตรในงวดที่แล้วเข้าหลายสูตรนะครับเนาะก็ในงวดนี้นะจะเข้าอีกไหมสูตรนะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะอาจจะเข้าหรือไม่เข้านี่ก็รอติดตามแล้วกันนะครับก็ขอให้ถูกเหมือนในงวดที่แล้วแล้วกันนี่งวดที่แล้วเน้น4คู่นะครับ7 4 8 4 5 2 6 2นะครับรอบนี้อ่ะที่เน้นให้4คู่จะเข้าหรือไม่เข้าก็พยายามดูนะฮะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะฮะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองแล้วกันอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ